บ้านนะครับเกิดเหตุ
ครับเป็นคนบ้านสมบัวครับเป็นบ้านสมบัวสวนได้ควบคุมตัวนายรอดไว้แล้วก็รถกระบะดังกล่าวนะครับไป บันทึก
เมื่อวันที่ผ่านมานะครับเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ท่านอย่างไรนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของอำเภอ นะครับ ซึ่งเชื่อได้ว่า ทุกท่านก็ปฏิบัติได้มา ปฏิบัติหน้าที่นะครับในด่าน บูรณาการทั้งสามสิบด่านแล้วก็
คนในพื้นที่ตำบลบ่อสวกแต่คนขับนี่คือสามีนะครับซึ่งเป็นคนต่างจังหวัด เข้าใจว่า ขับขี่ไม่คุ้นเคยเส้นทางประกอบกับรถที่ใช้เป็นรถสามล้อพ่วงข้างนะครับก็เลยทำให้
เสียชีวิตนะฮะ ที่อยู่เลขที่หนึ่งหนึ่งห้าบ้านดอยติ้วหมู่ที่เจ็ดตำบลศรีภูมิอำเภอห้างผาจังหวัดน่านนะครับ สถานีอนามัยบ้านดอยติ้วนะครับเวลาเหตุเหตุเกิดเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ สาเหตุ เสียชีวิตนะครับเมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด น นะครับ ในทางฝ่ายตำรวจนะครับได้รับแจ้ง ที่โรงพยาบาลห้างผานะครับเมื่อเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ทราบชื่อว่าเด็กชายลิขิตแต้ย่างนะครับหมายเลขประจำตัว หนึ่งห้าห้า สี่ห้าแปดสี่หกนะครับอายุหกปีสองเดือน บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าหมู่เจ็ดตำบลศรีภูมิอำเภอท่างผาจังหวัดน่าน
สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอเมืองน่านนะครับมีอุบัติเหตุที่ต้องแอดมิดจำนวนหนึ่งครั้งผู้ประสบเหตุจำนวนหนึ่งรายนะครับ คือเมื่อ
อุบัติเหตุหนึ่งรายนะครับ ข้อมูลผู้ประสบอุบัติเหตุก็เป็นนางสาวสุรางนะครับแก้วทิพย์นะครับอายุสามสิบสี่ปีครับรถจาก
นะครับรถยนต์ ชนเด็กเสียชีวิตที่บ้านยังยังไม่ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตนะฮะเหตุเกิดที่บ้านดอยที่หมู่เจ็ดนะครับ
ภาวะสุขสันต์กลายเป็นตัว แรง ปีที่แล้ว ก็เตือนแล้วนักท่องเที่ยวไม่